สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เราพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ผลของงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ผล 6 ตัวนะครับ 059 696 61 นะครับ 696 แล้วก็ 61 นะครับ แอดให้เด่นลูกวิ่ง 4 กับ 0 นะครับ เด่นลูกวิ่งไม่เข้านะครับ หลุดนะครับงวดที่ผ่านมา แต่ในตารางชุด 24 ประตู ของหลัก 6 มี 16 นะครับ เป็นตัวกลับ เด่นบน 3 หลักก็ไม่เข้านะครับ เด่นล่าง 3 หลักก็ไม่เข้านะครับ แล้วก็ชุดสรุปนะครับแอดสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ ชุดสรุปก็ไม่เข้านะครับ ไม่มีหลัก 6 นะครับแอดให้เด่นรูดวิ่ง 407 นะครับขออภัยนะครับ ชุดสรุปหลุดนะครับ รอบที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ แนวทางจะมีตัวไหนบ้างนะครับ แนวทางจะเป็นชุด 24 ประตูนะครับก็อาจจะสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ แนวทางชุดสรุปนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมีหลัก 2 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหลัก 2 ก็จะมี 26 27 28 23 24 25 นะครับ ไปก็จะเป็นหลัก 1 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ต้องนำไปใช้ทั้งหมด เลือกหลักที่เราชอบนะครับ ถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ หลักหนึ่งก็จะมี 16 17 18 13 14 15 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักศูนย์นะครับ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลักศูนย์ก็จะมี 06 07 08 03 04 05 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 9 นะครับ ตัวเด่นรูดวิ่งคิดคำนวณจากสถิติย้อนหลังนะครับ และเลขกำลังวันนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมี 4 หลักหลักๆนะครับ มีหลัก 2 หลัก 1 หลัก 0 หลัก 9 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันและสถิติย้อนหลังนะครับ งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนตรงกับวันเสาร์นะครับ ประกาศผลวันเสาร์ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือหลัก 0 นะครับ แล้วก็หลัก 5 เด่นรูดวิ่ง 0 กับ 5 นะครับ 0 ก็จะมี 06 07 08 03 04 05 นะครับ หลัก 5 ก็จะมี 25 15 05 95 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นบนนะครับ เด่นบน 3 หลักนะครับ รอบที่ผ่านมาหลุดนะครับ เด่นบน 3 หลัก เด่นบน 3 หลักก็จะมีเด่นบน 3 หลักก็จะมีหลัก 0 หลัก 3 หลัก 4 นะครับ ไปก็จะเป็นเด่นล่างนะครับ เป็นล่าง 3 หลักก็จะมีหลัก 1 หลัก 0 หลัก 5 นะครับ จะมีตัวที่ชนกันอยู่หนึ่งชุดนะครับ มีหลัก 0 นะครับที่เหมือนกัน เป็นตัวเด่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น แนวทางชุดสรุป อาจจะสรุปให้ก่อนหวยออกนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 806 804 605 515 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 06 04 05 15 นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ